และภาพก็ได้ตัดมาที่คู่ของออเฟสกับอาญาล่ะครับซึ่งในขณะที่ออเฟสคิดว่าสามารถจัดการอาญาได้แล้วแต่เขาก็ต้องแปลกใจเป็นอย่างมากพอจู่ๆอาญาก็ได้พูดขึ้นมาว่านายพูดถูกแล้วล่ะเพราะว่าฉันเป็นคนค่อนข้างที่จะมีไหวพริบดีเลยทีเดียวพอพูดจบร่างที่ออเฟสได้โจมตีทะลุไปนั้นจู่ๆมันก็กลายเป็นแค่ภาพลวงตาส่วนทางด้านของอาญาก็ได้บอกกับออเฟสไปต่อว่าแปลกใจอย่างนั้นเหรอที่ฉันไม่เป็นอะไรนะออเฟสที่เห็นเช่นนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากเลยล่ะครับพร้อมกับได้คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้เธอทำแบบนี้ได้ยังไงกันฉันรู้นะว่าเธอหลงไหลในเวทมนต์ของฉันออเฟสเพราะมันก็เป็นแบบนั้นมาตลอดอยู่แล้วแม้แต่ตอนนี้นายก็ยังอยากจะรู้ใช่ไหมล่ะว่าฉันทำแบบนี้ได้ยังไงใช่ไหมล่ะเพราะไม่ว่าจะเผ่าไหนทุกคนก็ต่างมีการป้องกันตามธรรมชาติต่อเวทมนต์จากภายนอกนั่นมันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมนักเวทธาตุน้ำถึงไม่สามารถดึงของเหลวในร่างกายของคนออกมาได้และนักเวทดินก็ไม่สามารถควบคุมเหล็กในเลือดของคนได้เช่นเดียวกันส่วนนักเวทลมนั้นก็ไม่สามารถดึงลมหายใจออกมาจากปอดของนายได้เว้นแต่ว่าอย่าบอกนะว่าเธอได้เชื่อมโยงเข้ากับมานาของฉันโดยตรงอย่างนั้นเหรอใช่แล้วล่ะฉันได้ทำให้การป้องกันของนายอ่อนแอลงโดยทำให้นายคิดว่าตัวเองเป็นฝ่ายได้เปรียบแถมเกาะหินบ้าบอของนายนั่นมันยังทำให้นายรับรู้ช้าลงทีละนิดทีละน้อยมันจึงทำให้รอยร้าวในเกาะของนายก็เริ่มกว้างมากขึ้นออเฟสที่ได้ยินอาญาบอกมาแบบนั้นก็ได้แต่คิดแล้วครับว่าฉันเข้าใจแล้วล่ะเหตุผลเดียวที่ฉันยังหายใจได้อยู่ก็เพราะว่าอาญายอมให้มันเป็นแบบนั้นเพราะทุกลมหายใจที่ฉันได้สูดเข้าไปมันอาจจะเป็นลมหายใจสุดท้ายของฉันแล้วก็ได้พอออเฟสรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วเขาก็ได้นึกย้อนกลับไปถึงอดีตแล้วครับซึ่งลาเดียสนั้นก็ได้บอกกับเขาเอาไว้ว่าเวลานั้นมาถึงแล้วลูกรักของข้าเจ้ารู้สึกลังเลหรือมีข้อกังขาในใจหรือไม่ไม่เลยครับท่านพ่อถ้าอย่างนั้นก็ดีมากเพราะสิ่งเดียวที่ข้าจะเสียใจก็คือข้าจะไม่สามารถอยู่เห็นวันที่ประชาชนของพวกเราได้รับชัยชนะและถ้าเจ้าเป็นผู้สืบทอดพันธะกับข้าแทนที่จะเป็นอสูรตนนั้นมันก็คงจะดีกว่าละนะแต่ว่าออเฟสก็ได้บอกกับลาเดียสไปว่าแต่ว่าท่านพ่อมันยังมีบางเรื่องที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงมันได้นะและภาพก็ได้ตัดกลับมาที่ปัจจุบันละครับซึ่งทางออเฟสก็ได้บอกกับอาญาไปว่าฉันคงไม่กล้าขอให้เธอไว้ชีวิตท่านลาเดียสหรอกนะแต่อย่างน้อยได้โปรดเธอไว้ชีวิตไมก้าด้วยเพราะเธอไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลยและจนถึงตอนนี้ฉันก็ได้วางยานอนหลับเธอเอาไว้ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วแล้วก็เธอก็คงจะหาทางมาที่นี่จนได้แน่อาญาที่ได้ยินออเฟสพูดมาแบบนั้นเธอก็ได้บอกกับเขาไปแล้วครับว่านายก็รู้ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ฉันจะตัดสินใจได้แค่ตัวคนเดียวถึงแม้ว่าพวกเราจะไม่ค่อยเห็นตรงกันสักเท่าไหร่แต่มันก็เป็นเกียรติมากเลยล่ะที่ได้ร่วมงานกับเธออาญาฉันเองก็เช่นเดียวกันพออาญาพูดจบเธอก็ได้โจมตีปิดฉากออเฟสทันทีเลยล่ะครับแต่ในระหว่างที่ออเฟสจะมีลมหายใจอยู่นั้นเขาก็ได้คิดย้อนกลับไปตอนที่คุยกับลาเดียต่อล่ะครับว่า ข้ารู้ดีว่าท่านมีความทะเยอทะยานเพื่อพวกเราทุกคน แต่พวกมันนั่นแหละที่คอยเหยียดหยามและซ้อมข้าตอนที่ยังอยู่ข้างถนน นั่นมันคือเหตุผลที่ข้าทำทั้งหมดนี่โดยไม่ลังเล ก็เพราะนั่นคือสิ่งที่ท่านพ่อปรารถนา เจ้าช่างเป็นเด็กดีเหลือเกินออเฟสเจ้าทำได้ดีมากเลยล่ะ และแล้วออเฟสก็ได้หมดลมหายใจไปในที่สุดละครับ และพออายาสามารถจัดการออเฟสได้แล้ว เธอก็อดเป็นห่วงอาเธอร์ขึ้นมาไม่ได้ และก็ได้แต่หวังว่าอาเธอร์นั้นจะไม่เป็นอะไร และภาพก็ได้ตัดมาที่คู่ของอาเธอร์กับยูโทละครับ ซึ่งเจ้ายูโทนั้นก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปว่า ถ้านายสามารถจับจุดอ่อนของฉันได้ในช่วงเวลาสั้นๆ ที่เราเล่นกันอยู่ตรงนี้ นายคิดว่าฉันจะไม่รู้ตัวเลยหรือยังไง พอเจ้ายูโทพูดจบมันก็ได้ปล่อยหอกแห่งเงา ออกมาจากตัวไปโจมตีอาเธอร์ไปร้อยอันเลยล่ะครับ แต่ถึงอย่างนั้นอาเธอร์ก็ยังสามารถหลบการโจมตีของหอกเงาได้อยู่บ้าง แต่ว่าหอกเงาพวกนี้มันก็มีเยอะเกินไป อาเธอร์จึงได้เรียกให้ซิวี่เข้ามาช่วยหน่อยล่ะครับ แต่ในระหว่างที่อาเธอร์กำลังป้องกันการโจมตีของเจ้ายูโทอยู่นั้น เจ้ายูโทก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปว่า นั่นแหละดิ้นรนแบบนั้นต่อไปอีกสักหน่อยเซ่อาเธอร์ ฉันได้เห็นแบบนี้แล้วมันมีความสุขจริงๆเลยเว้ย ซึ่งทางด้านของอาเธอร์ที่เห็นว่าการโจมตีหอกเงาของเจ้ายูโทมันมาอย่างไม่หยุดหย่อน อาเธอร์จึงได้ใช้ skill หยุดเวลาแล้วก็หนีออกมาล่ะครับ และซิวี่ก็ได้เข้ามารับอาเธอร์เอาไว้ได้ทันพอดี ส่วนเจ้ายูโทที่เห็นว่าอาเธอร์สามารถหลบการโจมตีของเขาได้ ก็ได้พุ่งเข้ามาหาอาเธอร์อย่างไว แล้วก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปว่า นายสามารถหลบมาได้จริง ๆ ด้วยแฮะ ฉันเนี่ยแอบทึ่งเลยนะเนี่ย พอเจ้ายูโทพูดจบมันก็ได้ซัดอาเธอร์กับซิวี่กระเด็นลงไปข้างล่างเลยล่ะครับ อาเธอร์ที่เห็นเช่นนั้นจึงได้บอกกับซิวี่ไปว่าซิลเปลี่ยนเป็นร่างจิ้งจอกแล้ว ไม่ได้หรอกพ่อจ๋าเพราะว่าพลังมานาของพ่อน่ะไม่พอที่จะรับแรงกระแทกนี้ไหวแน่ และพอซิวี่พูดจบเธอก็ได้เอาตัวเองห่อหุ้มอาเธอร์เอาไว้ทันที แล้วก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปว่า เอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวหนูจะเอาร่างของหนูช่วยรับแรงกระแทกเอาไว้ให้นะ อาเธอร์ที่ได้ยินซิวี่พูดมาแบบนั้นก็ได้บอกกับซิวี่ไปแล้วครับว่า ไม่ได้นะซิลส่วนทางด้านของเจ้ายูโทที่เห็นว่าอาเธอร์กับซิวี่ที่โดนแรงโจมตีเข้าไปกำลังจะตกลงพื้นแล้ว มันก็ได้ใช้หอกเงาโจมตีซ้ำเข้าไปต่อละครับ มันจึงทำให้อาเธอร์กับซิวี่ตกลงไปกระแทกพื้นแรงกว่าเดิมนั่นเอง ซึ่งทางด้านของอาญาที่กำลังช่วยเหลือ คนที่ถูกจับมาเป็นทาสอยู่นั้น เมื่อได้เห็นแรงระเบิดจากด้านหลังของเธอแล้วก็ตกใจเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ และภาพก็ได้ตัดกลับมาที่อาเธอร์กับซิวี่ซึ่งพออาเธอร์ได้เห็นสภาพของซิวี่ที่ได้รับการโจมตีเพื่อปกป้องตัวเองแล้วก็ได้เรียกซิวี่ไม่หยุดเลยล่ะครับซิลซิวี่ตื่นสิไม่นะ ได้โปรดเถอะซิลได้โปรดตื่นขึ้นมาเถอะไม่ต้องห่วง เธอจะไม่เป็นอะไรทั้งนั้น แต่ทันใดนั้นเอง มันก็ได้มีเสียงพูดดังขึ้นมาแล้วครับว่า สัตว์อสูรมานาของนายจะรอดชีวิต และเสียงของที่มานั้นก็คือเขียวที่อยู่ในถ้ำก่อนหน้านี้นั่นเองล่ะครับ แต่ในมือของเธอนั้นก็มีร่างของเจ้ายูโทที่สภาพปางตายมาด้วย และพออาเธอร์ได้เห็นเธอแล้วก็รู้ได้ทันทีเลยล่ะครับว่า เธอคนนี้เป็นเคียวที่เคยเจอกันอยู่ในถ้ำตอนที่เขาได้ไปแอบซุ่มดูอยู่นั่นเอง อาเธอร์ที่เห็นเช่นนั้นก็ได้แต่คิดแล้วครับว่า เธอมาตั้งแต่เมื่อไหร่กันทำไมฉันสัมผัสถึงตัวตนของเธอไม่ได้เลยแต่ถ้าเธอต้องการที่จะฆ่าเราจริงๆแล้วล่ะก็เธอก็คงจะทำไปตั้งนานแล้วแต่ในขณะเดียวกันเคียวผู้หญิงคนนี้ก็ได้หักเขาของเจ้ายูโททั้งสองข้างออกละครับพร้อมกับได้โยนมันไปให้กับอาเธอร์ทันทีอาเธอร์ที่เห็นเช่นนั้นก็งงเป็นอย่างมากเลยล่ะครับว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่กันแน่เพราะว่าเขาของพวกวลิทานั้นมันเป็นของที่สำคัญมากๆและเท่านั้นยังไม่พอเธอยังได้โจมตีปิดฉากเจ้ายูโทให้กับอาเธอร์อีกด้วยอาเธอร์ที่เห็นเช่นนั้นจึงได้ถามเธอไปแล้วครับว่าทำไมเธอถึงทำแบบนี้ล่ะก็มันเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดมากก็เพราะว่านายสามารถเอาชนะยูโทได้และนายก็ยังไว้ชีวิตเขาและเพื่อความปลอดภัยนายจึงได้เจาะคอของเขาเพื่อไม่ให้เขาใช้มานาที่นายทำแบบนี้ก็เพราะต้องการพาเขากลับไปสอบสวนสินะอาเธอร์ที่ได้ยินเธอพูดออกมาแบบนั้นก็ได้คิดแล้วครับว่าฉันก็ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรหรอกนะแต่เคียวคนนี้ดูเหมือนว่าจะมีจุดมุ่งหมายของเธอส่วนตัวแต่ฉันก็โอเคกับเรื่องนี้เหมือนกันตราบใดที่ฉันยังไม่ได้ตายในตอนนี้อาเธอร์ที่เห็นเช่นนั้นจึงได้ตะโกนถามชื่อเธอไปแล้วครับว่าเดี๋ยวก่อนฉันขอถามชื่อเธอหน่อยจะได้ไหมเซลิสเซลิสวลิทาขอบคุณนะเซลิสฉันจะไม่มีวันลืมความเมตตาในครั้งนี้เลยเซลิสที่ได้ยินอาเธอร์บอกมาแบบนั้นก็ได้ยิ้มออกมาทันทีเลยล่ะครับพร้อมกับได้พูดขึ้นมาว่านายช่างเป็นเด็กหนุ่มที่แปลกจริงๆเลยนะและเพื่อเห็นแก่เราทั้งคู่นายจงแข็งแกร่งขึ้นมากกว่านี้และต้องแข็งแกร่งขึ้นให้เร็วๆด้วยส่วนเขาของเจ้ายูโทนั้นมันก็จะกลายเป็นทรัพยากรล้ำค่าให้แก่เจ้าแต่นั่นก็แค่จะทำให้นายสามารถสกัดมานาที่เก็บเอาไว้ภายในออกมาได้พอเซลิสพูดจบเธอก็ได้หายไปทันทีอาเธอร์ที่เห็นเช่นนั้นก็ได้แต่คิดนะครับว่าหนทางของฉันมันยังอีกยาวไกลเลยอย่างนั้นสินะก่อนที่ฉันจะสามารถสู้กับผู้ติดตามคนอื่นได้อีกครั้งแต่มันก็ไม่ต้องพูดถึงการต่อสู้กับเคียวแบบตัวต่อตัวเลยเพราะว่าตอนนี้ยังไงมันก็เป็นไปไม่ได้แต่ในระหว่างที่อาเธอร์กำลังจะหมดสติไปนั้นมันก็ได้มีเสียงเรียกอาเธอร์ดังขึ้นมาล่ะครับและภาพที่อยู่ตรงหน้าของอาเธอร์นั้นก็คือเทสเซียนั่นเองซึ่งพอเธอได้วิ่งเข้ามาหาอาเธอร์แล้วก็ได้ถามอาเธอร์ไปแล้วครับว่าอาเธอร์นายหายไปไหนมานะฉันตามหานายมาตลอดเลยนะส่วนทางด้านของอาเธอร์ที่ได้เห็นเทสเซียอยู่ตรงหน้าแล้วก็ได้แต่คิดนะครับว่ามานาของฉันหมดจนถึงขั้นหลอนเลยอย่างนั้นเหรอแต่ถึงอย่างนั้นถ้ามันเป็นจริงก็คงจะดีเหมือนกันเพราะชีวิตของฉันน่าจะเรียบง่ายกว่านี้หลังจากสงครามได้จบลงแต่ทันใดนั้นท่าทีของเทสเซียก็ได้เปลี่ยนไปละครับและในขณะเดียวกันมันก็ได้มีเสียงพูดดังขึ้นมาละครับว่าอะไรที่ทำให้นายคิดว่านายคู่ควรกับความสุขแบบนี้นายสมควรได้รับมันจริงๆอย่างนั้นเหรอหรือว่านายจะลืมสิ่งที่นายทำกับพวกเขาได้ง่ายๆแค่เดินหน้าต่อไปเท่านั้นเองอย่างนั้นเหรอและที่พวกเขาตายก็เพราะการตัดสินใจของนายด้วยราคาที่จะต้องจ่ายจากความเห็นแก่ตัวของนายไม่ว่านายจะเป็นกษัตริย์เกลหรือว่าอาเธอร์เลวินนายก็มีแต่ต้องอยู่เพียงลำพังคนเดียวเท่านั้นไม่เรื่องแบบนี้มันจะไม่เกิดขึ้นเทสเซียอย่าพึ่งไป ไม่ แต่ทันใดนั้นเอง ภาพที่อยู่ตรงหน้าของอาเธอร์มันก็คืออาญาที่เข้ามาช่วยล่ะครับ อาญาที่เห็นว่าอาเธอร์ได้สติกลับคืนมาแล้ว ก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปแล้วครับว่าโล่งอกไปทีที่นายได้สติกลับคืนมาแล้ว นายไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับ ผมไม่เป็นอะไร โอเคงั้นก็ดีแล้วเพราะทางฝั่งของฉันเองก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแถมพวกที่ถูกลักพาตัวมาทั้งหมดก็ถูกพาไปยังที่ปลอดภัยหมดแล้วเหมือนกัน และฉันยังได้สังหารคนทรยศไปแล้ว ส่วนไมก้านั้นอยู่ในการควบคุม และจะถูกสอบสวนตามลำดับต่อไป ส่วนที่ฉันมาที่นี่ก็เพราะว่า ฉันคิดว่านายอาจจะต้องการช่วยเหลือจากฉัน แต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่จำเป็นแล้วสินะ อาเธอร์ที่ได้ยินอาญาพูดมาแบบนั้นก็ได้บอกกับอาญาไปละครับว่า มันเป็นการต่อสู้ที่หนักหน่วงมากเลยล่ะ แต่ด้วยความช่วยเหลือของซิวี่ผมก็เลยสามารถเอาชนะเขามาได้ ใช่ นายทำได้ดีมากเลย และฉันก็ดีใจจริง ๆ ที่เธอทั้งสองคนยังรอดมาได้แบบครบถ้วน พวกเราชนะแล้วล่ะอาเธอร์ อาเธอร์ที่ได้ยินอาญาบอกมาแบบนั้นก็ได้พูดขึ้นมาละครับว่า ไม่หรอกครับเพราะนี่มันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น และสำหรับตอนนี้ก็ได้จบลงไปแล้วล่ะครับ ซึ่งตอนนี้ผู้ติดตามของเคียวก็จะเหลือแค่ สี่ คนเท่านั้น แล้วไมก้าจะไม่ได้เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดในการหักหลังดีคาเทน อย่างออเฟสได้พูดออกมาหรือเปล่า เดี๋ยวเราก็มาติดตามไปพร้อมๆกันในตอนหน้าสำหรับตอนนี้จบแล้วครับบ๊ายบาย